ใส่เราใส่เราเข้าไปรถ
กวนปลามันอยู่เลยจะไปกวนหน่อย
อืมดี
มันอยู่เลยจะไปกวนมันหน่อย
บ้านดีบางที
ว่าคอยเก็บปลาขาวออกสิ
อืม
มันสิเน่า
เดี๋ยว
เอาเครื่องเข้ามา
บัดกินเขาจะไปกวนมันสะน้ำใส่คน
เครื่องเขา
มันเน่าน้ำสิเนี่ยเต้นมันเต้นเต้นใครก็มันเต้นลงน้ำคือเก่าตัว
ไป พาลูกพาหยอกไปเลย
มันเน่าน้ำเลยนะ
จะได้ยังไง
ไปใส่
พาปะหามไปเลยสวนน้ำมันจอดจอดอยู่เลยนี่
บ่โอ้
อืม ไป
ยตัวเนาะมึงมากินข้าวบ่เจ้า
บัวกินอะไรได้
ฮะ
มาแล้ว
ไม่กินข้าวด้วยกันก็แม่จะไป
บ่ก้อยปลาหำ
ฮะ
เลยถ้าข่อยกินได้เอียงขัวนก
นั่น
ท่านก็ได้นกย่ำนี่
แม่ซื้อเลยมื้อเช้าเพิ่นมาขายให้บ้านเสียวเนี่ย
บ่
นกกระทา
มึงอ่ะ
ไปกระทะ
รถเต็มนึงนะเจ้า
ฮะ
นกกระทา
มีหมองจอดรถ
ผมลูกกระทามันเท่าใคร
คนอะไร
คนหลายน่ะ
คนหลายบ่
เอามาขายได้บ่
เดี๋ยวน้อยเขียนสานะ
ไปฉันไปบ้านมันสิบ่มีคน
ไปพามันไปจ้ะคะ
อันนั้น
เอิ้นเอิ้นเอิ้นบางเท่มาน้ำเนี่ยฮะ
เขาจะมาขายทางนี้ตัวเท่าไหร่นกกระทา
เอาบักเฟ่ขึ้นมาหยังข่อยเมื่อของข่อยสัน
ตัวจักบาทแม่ตัวจักบาทขายนกกระขายไอ้นกกระทาน่ะแม่ซื้อมื้อเช้าน่ะ
ก็บ่เมื่อก็บ่เมื่อ
ตัวละเศร้าหา
ต้นห้าสิบเช้าห้าบาท
เอาเพื่อให้พ่อ
หลายธรรมาเบิดละสู
มันจะได้ดูไม่ได้ละ
ทำไมนอนนอนนอน
น้ำอยู่ถังหัน
ไม่หยัง
น้ำอยู่ถังเอา
ถังใส
ถังทั้งหลังบุญ
เอาเงินไม่
ภาคเสียงบุญ
เอาไปบอกมึงอย่าไปใกล้ไรปลาดีดเส้น
ย่อมาแล้วมันบ่หลายๆดอก
ว่าผัวมึงหนีแต่ปลาดีด
เดี๋ยวจะว่าโยกหนีหาหางน้ำได้ด้วยนี่
นี่ครับเราเซียน
ตั้งไว้หน้าหลัง
พอแล้วเดี๋ยวอีกนาทีหนึง
เอามันมาใหม่บ่ได้นี่มังนี่
โอ้เตียวชาวบุญมาแต่อย่างเงี้ยเตียวเลย
บอกว่ายัง
มาเตะยังนะ
เมียนมันได้มาแล้วเด้
มามะ
มันได้มามันสิละเอียง
กอดปลาคอใหญ่นะ
มือไหนมือไหนมาเต้นนี่
วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดวันเนี้ย
กอดปลาคอใหญ่หน่อย
บุเล่ขอยจับเรามันดิ้นใช่ข่อยเขาบ่เอาดอก
วันนี้เจ็ดหมอลำ
เอออุ้มปลาคอใหญ่ไทย
บ่ด่างมือเรียบร้อยแล้วแต่พ่อบุญเฮ็ดจัง
บ่กินซะก่อนบ่
โลหนึงว่ะ
เขากินแล้ว
อันเนี้ยคันโลหนึงว่ะ
อืม
เอาน้ำเด้อ
ให้ผู้พ่อใหญ่ดอนนั้นแล้วก็คือ
บ่เก็บมือบ่จับ
คือนักหาปลา
แล้วตัวกูว่ามันปั้นกันดัง
เดี๋ยวพันอันนั้นเดี๋ยวพันอัน
ยังไม่ตาย
ดีก่อนหมู่
พ่อน่ะสาวไปสาวไปถึงกระดูกได้หั่น
คันมันนั่นคันมันปักมันปักแต่อยู่ในน้ำแล้ว
เขาจะมาดูตัวใหญ่
มันคน
อย่าว่าเถอะ
คนมีของดีเนาะพ่อใหญ่ดอนยังเราคนแต่กับผูมันก็
คนมีของ
ก็แซมมาเลยติ
เอาไปเท่า เช้าไม่เท่า
แซมกับปูติ
คนแต่กับผูมันบ่จัก
แซมกับปู
เขาก็กินเทียอะไรจังหวะ
จังหวะป่าเอาป่า
จักให้ทำแยกให้ทำแยกว่าไปจะเอาหน้าไปอีกแล้ว
เฟ่เฟ่เฟ่ไปเมื่อนะเมื่อแม่แต้วมึงเด้อ
จักเขาเอา
มันไม่อย่างไปเลย
จักมันผู้ใดห่วยเพราะว่าข่อยพานเห็นเราอยู่
หมดแล้วงาไปยัง พวกใดก็ได้เจ้าก็ เจ้าพวกใดแล้วเนาะ
นี่ปลาใหญ่
เราทำบ่ฮอดโลบ่ตัวหันแปดขีดบ่ตัวหันแปดขีดบ่ตัวหันตัวนี้โลบ่โลเป๊ะบ่เนี่ยหรือโลเท่านี้
ก็บ่ใหญ่ดอก เอาละมันสิตาย
ตายคักๆ
การละมั่งน่ะใช่มันการละมั่งน่ะเขาดูก็
ใช่ละใช่เรียบร้อยละ
เจ้าลงมืออันล่ะ
อืม
โอ้ย
วันเห็นบ่ถ้าว่าไปกินปิ้งปลาลงกันว่าปิ้งปลาเขาจะปิ้งวันไทยกันอยู่หอยมันมึง
เดี๋ยวพ่อก่อนนะพี่ไปสักก่อน
ผักหมูอันเขาบ่ไม่ใช่หมูในบ้าน.